พื้นที่ตรงนี้เป็นของทุกคน ที่เรามาร่วมกันทำอะไรเรามาร่วมกันอนุรักษ์วงการพระเครื่อง เห็นปะคนยังไม่รู้เลยว่าเมฆพัดเนี่ยใช้ในด้านมหาอุดยังคิดว่ากลับดวงชะตา เห็นไหมคนไม่รู้ก็ก็ไม่รู้ แล้วก็ไม่ต้องมาบ่นครับว่าทำไมพระเก่าที่เล่นหากันเนี่ยนะทำไมนะขายไม่ค่อยได้คือหนึ่ง ขายได้ แต่คุณต้องขายคนที่ดูเป็น ถูกไหม อ่าแล้วเผอิญคนที่ดูเป็นเนี่ย เขาก็ไม่ได้รู้จักคุณ จะเข้าถึงตัวเขาก็ยาก นะการขายที่ง่ายที่สุดก็คือการขายในสนามพระ หรือขายในโลกโซเชียล แต่คนที่เขาดูเป็นเล่นได้อะ ที่เขาเล่นพระหลักเขาไม่ได้มาไล่ซื้อตามโซเชียลถูกปะล่ะ นะส่งรูปให้เขา อ่ะเอาไปให้เขาดูเขาดูแท้เขาก็จ่ายตังค์พระแบบนี้นี่เขายิ่งชอบนะเขายิ่งเพราะเขาจะเลือกซื้อแต่พระยอดนิยม แต่สำหรับคุณที่ไม่รู้จัก เข้าไม่ถึงไม่มีเบอร์โทร ของนะ ลูกค้าดีๆหรือเซียน ดีๆคุณก็ต้องเลือกการวางขายในสนามพระถูกป่ะหรือในโลกโซเชียล แล้วคนที่อยู่ในสนามพระหรือในโลกโซเชียล เขาดูเป็นหรือยังอะ เขารู้จักพระเครื่องหรือยังอะ คุณฟังผมดีๆนะ ถ้าคุณไม่ทำให้เขารู้จัก
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา หนึ่งร้อย บาท
เปิดตัวแอป เอช เค Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
เอช เค Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ เอส เค เช็คพระ หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย
อิน
ผมรอผมรอปิดชุดใหญ่
เก้าครับ
จากประธานแชร์อยู่เนี่ย
อืม
อ่ะ
สวัสดีพี่เก่าบางสะพานครับสวัสดีครับพี่เข้าใหม่
อ่าวันนี้พี่เก่าก็ร่วมประชุมด้วยพี่เก่าก็เป็นหนึ่งในทีมงานจัดการประกวดครั้งนี้นะครับคราวนี้วันนี้เรื่องของเรื่องเนี่ย อัดนครปฐมอยู่พอดิบพอดีเลยนะครับ ผมได้พระมาห้าห้าองค์ นี่ ห้าองค์เนี้ยไม่รู้ว่าจะให้เหมาดีหรือเปล่า
อืม
นะครับ อ่ะเอาเป็นว่าเราหยิบพระห้าองค์มานั่งคุยกันก่อนละกัน ผมชอบอันนี้มากนะ อ่าผมชอบอันนี้มากเพราะว่า เป็นเนื้อที่ผมอะ คิดว่าเหนียวที่สุด
อืม
สร้างน้อยที่สุด อ่าคิดว่าเหนียวที่สุด และสร้างน้อยที่สุด
นาเสืออันดับหนึ่งของประเทศไทย
โอ้สองหน้าด้วยเนื้อแร่สองหน้า
อ่าคือเอาว่ายากที่สุดอะคือ
อ่า
สองหน้าเนื้อเมฆพัด นะ
เห็นแวบแวบ
อ่าแต่แต่ฝีมือดีถ้าฝีมือไม่ดีผมคงไม่ทำบ้านผมสี่หลังอ่ะ
ทองแดงคงละ อืม เมกะพัด อืม
อ่านี่คือต้องบอกว่า พระแบบนี้นะ จะอยู่กับบ้านนักสะสมสมัยก่อนเขาเลือกได้ไง
อืม
ถูกไหมอ่าอย่างมีตังอ่ะอย่างผมเนี่ยเก็บพระลาลีอ่ะผมก็เก็บพระลาลีสวยๆไว้
อ่าใช่
อันไหนหายากๆอย่างไอ้เรียบล็อกนิยมอะไรเงี้ยเราก็จะเก็บไว้เยอะเพราะสมัยก่อนยังเลือกได้ แต่สมัยนี้มันเลือกไม่ได้ ของแบบนี้ก็เลยมีมูลค่าสูงมากๆแล้วใครมีเนี่ยเวลาหยิบออกมา ให้คนได้เห็นเนี่ยมันมีคุณค่าอย่างนะชนิดที่เรียกว่าตังมีเหมือนกันได้รถซื้อยี่ห้อเดียวกันได้ นะบ้านปลูกหลังใหญ่เท่ากันได้แต่จะหาพระมือเก่าๆอ่ะพระยอดนิยมอ่ะที่สภาพสวยเหมือนกันหรือพิมพ์พิเศษเดี๋ยวนี้ มันยากแล้วพระจึงเป็นสิ่งหนึ่งที่เขานิยมเพื่อเอามาเก็บสะสมแข่งขันประชันกัน
เนื้อมิกพัดก็มีปิดตาด้วยดิ
ก็เมฆพัดปิดตาก็แพงไง
ครับ
นะฮะคือของหลวงพ่อน้อยเนี่ย เนื้อเมฆพัด แพงที่สุด
เจอน้อยด้วย
นะครับปิดตาเนื้อเมฆพัดองค์กี่บาท
สวยด้วยองค์นี้ริมแสนหูตากระพริบเมฆพัดใช่ไหมพี่ไก่
เมฆพัดครับ
อ่าเนื้อแร่ของหลวงพ่อน้อยเป็นเนื้อเป็นพระที่สร้างน้อยมากและเชื่อกันว่าพระเนื้อแร่เนื้อเมฆพัดของหลวงพ่อน้อยมีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวเอง
ตกลงเนื้อแร่หรือมิกพัด
อันนี้เมฆพัด
มิกพัด
เจอทองเหลืองร้อยองค์ยังไม่เจอเมฆพัดหายากจริงพรุ่งนี้ไปหานะอาจารย์พี่แซมกิติวัฒน์
อ่า ครับนี่บล็อกเหรียญเขาสะพายแหลง
อ่า
อ่าพระพุทธบาทวัดเขาสะพายแหลง นี่
ธรรมชาติดูง่ายเลยครับองค์นี้
คือต้องบอกว่าแท้ดูยังไง
อืม
อ่าแท้ดูยังไงเนี่ยคุณก็ต้องเคยเห็นเมฆพัด นะ จนชินตาอ่าเช่นนะอย่างเมฆพัดปูบุญแต่ผมมีอยู่แถวนี้แหละ
โอ้โหหน้าเสือเมฆพัดดูง่าย
ผมมีอยู่แถวนี้แหละเมฆพัดปูบุญ
อืม
ปิดตาเนื้อแร่องค์หนึ่งเกือบแสนครับที่อัดนครปฐม
อ่ะเห็นไหมนี่ เมกะพัดยุคโบราณ อ่ะเมกะพัดบูบุญ
แบบเว็บวัดเก ต
แบบแบบวัดเกตขอบคุณครับ
จี
อ่ะนี่ อ่ะถือไว้ลูกอ่ะเก็บรวมกันไว้เลยแล้วเมกะพัดรวมกันจะแตกนะถ้ากระแทกกันลูก
ก็ไม่มีอะไรกระแทกครับเอาเลย
ห้าพันวัดเกตพี่จีวิเศษอ่า
เห็นไหม นี่สายตาคมเพราะเป็นสายของเขา
อันนี้เทียบได้ไหม
นี่เห็นไหมฮะ ถ้าเราเห็นเมกะพัด จนชินอ่ะ เนี่ยเราเห็นเมกะพัด เก่าๆจนชินพอได้เห็นองค์นี้ก็ ความแห้ง นะความย่น พอเมกะพัดเนี่ยเขาต้องค่อยๆตกผลึกให้แข็งตัว เขาจะเกิดมีรอยเหนอะย่น คือถ้าเห็นเมกะพัดบ่อยๆเนี่ย นะอย่างเงี้ย เขาเรียกว่า เนื้อแห้งไปด้วยกันได้ แต่ถ้าเป็นเมกะพัดสมัยใหม่อ่ะโอ้มา กล่องเมื่อกี้
อีกสักอย่าง
นี่ถ้าเป็นเมกะพัดสมัยใหม่เห็นไหม อ่ะมีสมัยใหม่อีกไหม ไอโจบอกแค่หยิบเสิร์ฟนะผมก็เมื่อยแล้วไม่เป็นไร อ่ะมาก็เวลาผมมีผมมีทีขนาดเนี้ยคุณคิดเอาแล้วกันนี่ เห็นไหม อ่ะยกขึ้นไป นี่ ต่างกันไหม มันแค่นี้คือคุณต้องมีของเทียบแบบเนี้ย มันไม่มีหรอก ที่ฟังแล้วมันจะดูพระได้อะเพราะคำว่าดูพระคือใช้ตาตามันต้องใช้การเห็น สวัสดีครับพี่วิรัตอ่าคุณวัฒนาพี่กบดาพี่มานะชัยสวัสดีครับพี่จีวิเศษอ่านี่ เห็นไหม
อืม
อ่าอย่างเงี้ยคุณเห็นแล้วว่า แท้เนี่ยเขาเข้ากันถูกป่ะ
อืม
กับกลุ่มยุค เนี่ย เก่าอย่างเงี้ยยุคใหม่เห็นไหมก็ยังใส ปิ้ง แค่นี้เอง
อือหือ อืม
อ่าคราวนี้แน่นอนครับการ สะกดธาตุ ที่เอามา สร้างเป็นทนสิทธิ์ที่เราเรียกเมกะพัดเนี่ยเด่นด้านไหน เออ เมกะพัดเด่นด้านไหน อ่ะโอเก็บลูก นะว่าหนูต้องเรียงใส่
ประธาน
ใส่กล่องเลสก็ได้
อ่า
แล้วก็แยกกันเก่าใหม่อ่ะ
อะไร
อ่า
เปลี่ยนโชคชะตาครับเมกพัท อ่าเดินสนามไม่ค่อยเจอมาอยู่นี้หมดนี้เอง
ครับอ่ะเนี่ยเห็นไหม หลายหลายคนก็ยังไม่รู้ อ่าถ้าบอกเปลี่ยนโชคชะตาอันนั้นเมกสิทธิ์
ปีนี้อีกนะ ไม่ใช่แค่นั้นนะ
ฮะเนี่ย คือผมเป็นคนชอบเก็บเมกพัท แท้เก๊เก่าใหม่ผมเก็บไว้หมดอ่ะ ตอนนี้ยังไม่ได้แยก มีแบบนี้อีกประมาณสักห้าหกถาด
ได้เห็นครบทุกยุคแบบนี้อ่อเลย โอ้โห
นะครับก็นะเมกพัท นะถ้าเกิดว่ากลับดวงเสริมดวงชะตาอันนั้นเมกสิทธิ์
อืม
นะครับเมกพัทแน่นอน มหาอุด
อืม
อ่าเมกพัทเนี่ยคือมหาอุดปิดตาปู่นาควัดห้วยจระเข้ไหม มหาอุดปิดตาปู่จันบ้านยางเมกพัทปิดตาปู่ดีปิดตาพ่อป้องมหาอุดไง
อืม
ใช่ถ้าคงกระพันชาตรีสุดๆนี่แหละครับ อ่ะโอเก็บให้หมดลูก ก็คือเมกพัท ดังนั้นน่ะในยุคสงครามอินโดจีนน่ะ จึงมีการนะทำพระเนื้อเมกพัทออกมามาก อ่า เพื่อ นะ แจกให้ทหารไปรบ แต่ถ้าว่า เนื้อเมกพัทอ่ะต้องใช้การสะกดธาตุในการเสก ธาตุเนี่ยถ้าสะกดธาตุให้นิ่งไม่ได้คนเสกก็จะเป็นบ้า อืม บางคนก็บอกว่าเฮ้ย เดี๋ยวนี้ก็เห็นมีคนทำได้ไม่เห็นบ้าเลยเขาไม่ได้ทำตามพิธี ถ้าเมื่อไหร่ เริ่มทำตามพิธี นะแล้วสะกดธาตุไม่ได้ นะ เป็นบ้าแน่นอนเขาจึงบอกว่าเล่นธาตุผ้าขาดไม่รู้ตัว แต่สมัยนี้เสกแล้วไม่เห็นเขาจะเป็นบ้าเลยคือหนึ่งเสกได้จริง กับสองไม่ได้เสก
อืม อื
อ่าดังนั้นเมื่อไม่ได้เสก วัตถุนั้นก็ไม่มีอานุภาพพุทธคุณ นะครับแค่นั้นเองอ่า นะฮะ โอ้โหแล้วองค์นี้ ทำไมผมจึงหยิบให้ดูอยู่นั่นแหละ นะฮะ คือ ถ้าคุณไม่บอกคุณค่า หรือค่านิยมกับ นะฮะคนที่ดูไลฟ์นะ พลาด ถ้าคุณจะอนุรักษ์วงการพระเครื่องเนี่ย คุณต้องบอกคุณค่าบอกข้อมูล และบอกมูลค่า ที่เป็นมูลค่าที่คุณเคยเห็นการซื้อขายจริง นะฮะ เนี่ยคือสิ่งที่เราต้องช่วยกันทำในตอนนี้ ถ้าเราไม่ช่วยกันทำ นะวงการพระเครื่องมันจะบิดเบี้ยวผิดทิศผิดทาง นะครับผมพูดเสมอครับ ไลฟ์สดทุกวันเนี่ยไม่ใช่ไลฟ์สดของผม พื้นที่ตรงนี้เป็นของทุกคน ที่เรามาร่วมกันทำอะไรเรามาร่วมกันอนุรักษ์วงการพระเครื่อง เห็นปะคนยังไม่รู้เลยว่าเมฆพัดเนี่ยใช้ในด้านมหาอุดยังคิดว่ากลับดวงชะตา เห็นไหมคนไม่รู้ก็ก็ไม่รู้ แล้วก็ไม่ต้องมาบ่นครับว่าทำไมพระเก่าที่เล่นหากันเนี่ยนะทำไมนะขายไม่ค่อยได้คือหนึ่ง ขายได้ แต่คุณต้องขายคนที่ดูเป็น ถูกไหม อ่าแล้วเผอิญคนที่ดูเป็นเนี่ย เขาก็ไม่ได้รู้จักคุณ จะเข้าถึงตัวเขาก็ยาก นะการขายที่ง่ายที่สุดก็คือการขายในสนามพระ หรือขายในโลกโซเชียล แต่คนที่เขาดูเป็นเล่นได้อะ ที่เขาเล่นพระหลักเขาไม่ได้มาไล่ซื้อตามโซเชียลถูกปะล่ะ นะส่งรูปให้เขา อ่ะเอาไปให้เขาดูเขาดูแท้เขาก็จ่ายตังค์พระแบบนี้นี่เขายิ่งชอบนะเขายิ่งเพราะเขาจะเลือกซื้อแต่พระยอดนิยม แต่สำหรับคุณที่ไม่รู้จัก เข้าไม่ถึงไม่มีเบอร์โทร ของนะ ลูกค้าดีๆ หรือเซียน ดีๆคุณก็ต้องเลือกการวางขายในสนามพระถูกป่ะหรือในโลกโซเชียล แล้วคนที่อยู่ในสนามพระหรือในโลกโซเชียล เขาดูเป็นหรือยังอะ เขารู้จักพระเครื่องหรือยังอะ คุณฟังผมดีๆนะ ถ้าคุณไม่ทำให้เขารู้จัก นี่ไง พระเก่าๆที่คุณชอบมานั่งบ่นว่าทำไมขายยาก ก็เขาไม่รู้จักอ่ะ ดังนั้นคุณจึงต้องทำให้เขารู้จัก ผมพูดแบบไม่ประดิษฐ์คำบางครั้งเซียนไลฟ์เองคนดูห้าคนสิบแปดคน
อืม
แต่เพจเนี้ยคนดูเป็นร้อยหลายร้อย ผมพูดเสมอนี่ไม่ใช่เพจผม ผมทำให้เป็นเพจสาธารณะสำหรับเซียนทุกคน เข้ามาพิมพ์เข้ามาบอก กับคนที่เขาเข้ามาเนี่ยเขาก็อยากจะรู้ข้อมูล ก็โอ๊ตก็พูดไปสิพูดไหวเหรอ
อืม
ผมพูดไหวเหรอทุกองค์อ่ะ กลับมาช่วยกันครับพี่ๆอ่ากลับมาช่วยกัน
สุดยอดของความหายากและแพงมากๆหลวงพ่อน้อยและ
แพงมากอะมากกี่บาท หายากยากยังไง
อืม
อ่ะง่ายๆแพงมากแล้วมากกี่บาท
อืม
ห้าพันมากยัง
มากแล้ว
ห้าหมื่นมากเปล่า
มากกว่า
หรือห้าแสน
มากเลย
เซียนพระคุณไม่ต้องไปแอบราคา
อืม
ถูกปะ คุณต้องบอกเขาไปเลย นะว่าเห็นครั้งสุดท้ายล่าสุดเท่าไหร่ อ่ะเจอมากี่องค์ในชีวิต
อืม พี่เชฟวี่ส่งดาวสิบดวงส่งดาวสิบดวงแล้วก็ส่งดาวสิบดวงเป็น
ขอบคุณครับ ดังนั้นอ่ะมันต้องเลิกอำเขาแล้วในยุคนี้ยุคนี้คือคุณต้องเป็นผู้ให้เป็นที่ปรึกษา นะครับสนใจเรื่องผลประโยชน์ให้น้อยลงก่อน นะครับเข้าสู่การอนุรักษ์เมื่อเราอนุรักษ์ได้แล้วเนี่ยถูกไหมคนรู้จักแล้วดูเป็นหาประวัติได้นะเออจริงอย่างที่พี่คนนั้นเคยพูดไว้พี่คนนี้เคยพูดไว้ถูกป่ะเขาก็จะกล้าเล่นพระกล้าสะสมพระ เนี่ยฮะ หรือถ้าผมพูดอะไร ผิดไปก็นะ พูดคุยกันได้ในที่ตรงนี้ใช่ไหม
ไม่มีราคากลางเลยแต่ที่เห็นขายกันละครั้งสุดท้ายเจ็ดหมื่นแปดพันบาทไม่มีท้อ
อ่ะแบบเนี้ยคนก็นึกขึ้นได้เออ
อืม
เจ็ดหมื่นกี่ปี อย่างเงี้ยเออ เห็นป่ะเขาก็จะถูกไหม
อืม
คนที่มาดูก็จะเออ มันได้อะไรกัดกัดได้อะไรเยอะแยะมากมายกับการที่อยู่รวมกันตรงนี้
อ่า หัวโบราณควรเลิกและเผยแพร่บาเป็นบารมีธรรม ส
ไม่ควรเลิก
ก็
แต่ช่วงเนี้ย ต้อง ทำให้คนเล่นพระ รู้จัก พระเครื่องก่อน นะฮะรู้ค่านิยม นะก่อนรู้วิธีการดูรู้รุ่นรู้ปีรู้ประวัติรู้อานุภาพประสบการณ์พุทธคุณ ก่อน เพื่อนๆที่ผมพูดมาเนี่ย ถ้าไลฟ์เนี่ยเป็นไลฟ์ที่มีทั้งรู้ข้อมูลเป็นไลฟ์ที่มีทั้งวิธีดูแท้เก๊เป็นไลฟ์ที่มีข้อมูลต่างๆคุณรู้สึกว่าอยากเข้ามาไหมคุ้มค่ากับการได้เข้ามาไหม นะฮะอ้าวนี่ นะครับ
สวัสดีพี่อ้อแรงกวางครับ
ผม ขอบคุณครับผมมีหน้าที่อธิบายว่าแท้เก๊อะ มันดูยังไงคุณสงสัยอะไรคุณก็ถาม ใช่ไหมพิมพ์ได้พิมพ์ได้ทุกคนคุยกัน นะครับ เพราะว่าผมบอกแล้วว่าทุกค่ำคืนน่ะผมเข้ามาหาเพื่อนผม มานั่งคุยกันมานั่งปรึกษากัน เหมือนเราเข้าสนามพระน่ะนะเอ้าเจอพี่คนนั้นหวัดดีครับพี่เออได้อะไรมาบ้างถูกป่ะโอ้วันนั้นเห็นไปเจอกันที่นั่นนี่ นะไปเจอตรงนั้นมาพี่ไปทำอะไรเนี่ยมันต้องเป็นบรรยากาศแบบนี้
องค์แรกที่เคยเห็นเลยครับอาจารย์แบบนี้แท้ดูง่ายเจอแต่เก๋ๆวันนี้ได้เห็นตัวจริงแล้วแท้เทจากหุ่นเทียนใช่ไหมครับ
อ่า วิธีการผลิตพระหล่อผมก็บอกไว้ให้หมดแล้วว่าคือตอนแรกเนี่ย ตรงก่อนจะเป็นโลหะเนี่ยเขาเป็นเทียนก่อน
อืม
ซึ่งเทียนเนี่ยเขาก็ต้องมีแม่พิมพ์
อืม
นะเทเทียนใส่ในแม่พิมพ์ถูกไหมแล้วก็เอาไป หุ้ม หุ้มด้วยดิน นะแล้วก็เผาให้เทียนเนี่ยละลายออก
อืม
ดินก็จะเป็นโพรง
อืม
โพรงตรงนั้นแหละครับพอหยอดโลหะเข้าไป เนี่ยก็ทุบ เบ้าดินออกก็จะได้พระเครื่องแบบนี้ออกมา
อ่า องค์แรกเลยครับที่เห็นแท้ดูง่ายขนาดนี้
อ่าและ เราเห็นน่ะหน้าเดียวก็ว่ายากแล้ว
เมฆพัดกระเปาะแตกหักง่ายคนสมัยก่อนเวลาแขวนติดตัว พกพาถ้าไม่ระวังทำให้ชำรุดปัจจุบันสมบูรณ์สมบูรณ์มีน้อย
อ่าพอเวลาแตกหักอ่ะก็คือก็จะเหลือจำนวนน้อยลงไปเรื่อยๆเหลือสมบูรณ์ไม่ง่าย
มันจะเหลือสมบูรณ์แบบนี้ไม่ใช่ง่ายนะ
ขอให้รายการดีๆอย่างนี้อยู่คู่กับคนชอบพระตลอดไป
ขอบคุณครับ
พี่เอวี
อ่านี่ นะฮะ โอ้ แล้วก็ทริคอย่างหนึ่งนะพระหล่อสองหน้า แทบทุกหลวงพ่อนะด้านหนึ่งจะสวยด้านหนึ่งจะไม่สวย
จริง จริง
อ่าแต่ถ้าสองหน้าพิมพ์เดียวกันเป๊ะสวยเหมือนกันเป๊ะ ให้รู้เลยว่าอันนั้นมักจะ ผิด ผิดวิสัย
อืมเกิดจากอะไร
นะ
ก็ด้านหนึ่งสวยด้านหนึ่งไม่สวยปกติอยู่แล้วตรงนี้
อ่านะครับ นี่ โอ้องค์นี้ ขอให้คุณรู้เหมือนผมเถอะ ว่าชีวิตผมเนี่ยทองเหลืองผ่านมือหลายสิบ ทองผสมเนี่ยผ่านมือหลายสิบ เมกะพัดเนี่ย น่าจะองค์ที่สอง
ไฮไลท์เลยครับวันนี
อ่าแล้วเมกะพัดเนี่ย
้
เขาต้องใช้วิธีการเสกที่สะกดธาตุ ไม่ใช่พระทุกองค์จะทำเนื้อเมกะพัดจะเสกเนื้อเมกะพัดได้
อืม
แล้วอย่างพ่อน้อยวัดธรรมศาลาเรารู้เรื่องแคล้วคลาดมหาอุดแล้วนี่คือตรงเนื้อเน้นเน้นเลยคือมหาอุดครับ แล้วที่สำคัญคือหน้าเดียวว่าเจอยากแล้วนี่สองหน้า
อืม หายากสุดในบรรดาหน้าเสือของพ่อน้อยหายากกว่าหน้าเสือรุ่นแรกอีกที่นครปฐม
ครับ ขอบคุณครับด้วยความที่เป็นเนื้อที่ต้องเล่นแร่แปรธาตุ
ใช่ เนื้อพิเศษพิเศษแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆแน่นอนครับ
อ่าหลวงพ่อน้อยเกิดปีขานจึงเรียกหน้าเสือโอ้โห
ใช่
เนี่ยขอบคุณทุกข้อมูลที่พิมพ์เข้ามา
ผมผมเคยได้ยินมาเขาว่าล่อมาแล้วหน้าดุเลยเรียกหน้าเสือ
อ่ะก็อะไรก็แล้วแต่นะฮะ นะให้ดูแท้ ให้เห็นจนชินตาก่อน นะครับ
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา หนึ่งร้อย บาท
เปิดตัวแอป เอช เค Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
เอช เค Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ เอส เค เช็คพระ หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย